เออบ่เทิดเฮ็ดเองเราก็ยังเฮ็ดเป็นตะกี้เนาะยังก็สร้างเฮ็ดเราก็ได้ อืม แต่ว่าไม้อันนี้เรา เราเก็บมาใช้เนาะพี่น้องเอ้ยไม้มัน ก็บ่คักแน่แล้วตัวสูงตัวต่ำ ถ้าได้แป้นดีๆแล้วก็สิโอเคแหละ
คนผู้เกี่ยว
นี่
คือจะหาผู้
เอ้า
ว่าไปส่งเท่าใด
เอาเฮ็ดกระตูบเนาะพี่น้องอันนี้เฮาก็เฮ็ดกระตูบชั่วคราวเฮ็ดอยู่ไปก่อนหั้นนะแต่ก็ดนน่ะนะพี่น้องก็ว่าทนยังยังดนเติมหั้นนะเพื่อมันสิเพหั้นนะกระตูบก็ได้
บ่ บ่แม่น
นี่แหละน้องๆเพิ่นก็ได้วัยรุ่นช้ำขับรถก็ได้ อ่าตก เอาเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยบาดนี้โอ้ โอ้ตก อันพี่น้องเนาะ
เอาแค่นี้ลองมึงดู
โอ้ย
ยังว่าอยู่นะ อ่า
อ่า หักกันเลย
กูอยากให้นะ มึง
บ่น้ำก้อนนะ
เขามาแค่ให้มีกะ
หยัง
โบ
สบาย ลองอันอันนั้นขึ้นเบิ่งดูได้บ่น้ำก้อน
บ่ได้
เป็นได้คือบ่ได้
เปิดมึงดู
คันพี่เฮ็ดช่วยเหลือนี่นี่นี่อยู่นี่นะได้ ฮ่าฮ่ามียังอันนี้เจ้าตัดถึงมือสุดคนอ้าว
น้ำก้อน
บ่มี
น้ำแข็ง
บ่มี
บ่มีเอาคอยตอบบ่มีน้ำ
บ่มีแล้วมียังอยู่ในนี่มีแนวคอยซื้อ
บ่มี
บ่มี
กระเล็ม
นี่นะโอ้ยมา
บ่ ไม่ให้เปิด
โอ้ยเนาะ
บ่าวเธอเราอยากแห้งนั่นอื่นไล่เอื้อกว่า
บ่มี บ่มีบ่มีน้ำกัด
มีมีเขาออกมากินน้ำแล้วโอ้ย
บ่มีอ่า
บ่มีอีหลี
โอ้
เออไปแล้วชื่อจะสูบเนาะ
จะเอาหมดหมอเอ็นจะส่งเงิน
เออ
อืม
อันนี้บ่อยากกินน้ำก้อนนะ โอ้ยคนเอามือน้ำเจ้าดิใบเอ
เรา เออ้
ย
ไป
อย่าเล่าอย่าเล่าอย่าไปซาเรา
อย่างุนโกงอยู่นี่
เออเล่นรถไถมาแล้วบ่เทิด
ซื้อ
ปอโหดอีหลีนี่
มันบ่มี มันบ่มีน้ำก้อน
มาตะ
เอาเงินให้ไปซื้อน้ำก้อนได้ยาสูบมาพี่น้อง
ไป บ่เทิด
ข้าก็ดีเดียว
ไปขึ้นไปเอ็นเบิ่งไม้เจ้าไป
ไป
ไปไปไปพี่น้องขึ้นไปไม่ไปพี่น้องเลย
ไปชวนสบายขึ้นไปนะ
ไป เอาขี่รถคนละกันเด้อ
ย่างไปนี่แล้ว
บ่ เอา
ใกล้ๆนึงนี่นะพากันย่างขึ้นไปเนาะบองไพเนาะ
ไม่ใช่
แม่นแม่น
บนไม้เก่าแล้วนี่ ไป
เพื่อนป้าแต๋วนี่
กันป้าแตวนี่
ใกล้ๆนี่
ไป
มา
เป็นอันนั้นเก็บไว้ก่อนได้มันยัง
มา
เป็นไข่เป็นอย่างเก็บมาชูงไว้จะมาขึ้นไปกิน
เก็บไว้ชู เย็นมาขึ้น
บ่มีคอยสิพาไว้นี่พาไว้นี่เด้อมึง
<laughs> จับ
บอ
ไปขึ้นไปนำกัน
ไปทำกันอะไร อันนี้นะลุงยม
อืมนี่พี่น้องเด้พี่น้องเนาะ ทางบ่าวเทิดสาวใบ เพิ่นกำลังเดินทางมาเฮือนป้าแต๋ว เนาะพี่น้องในตอนนี้ก็ได้ เดี๋ยวมาเบิ่งไม้ตอกอ่าบ่าวเทิดนั่นแหละพี่น้องเนาะ ไม้เก่าเราแหละ นี่ถึงเฮือนลุงแล้วแหละพี่น้องเนาะ เฮือนลุงคำดีว่าซั่นซะ นี่พี่น้องเนาะ
ไม่เจ้าขี่รถมานำแน่พ่อแพทย์
ฮะ
คือบ่ให้สาวใบขี่รถมานำแน่กับบ่าวเทิดน่ะ
เด้ฮอดเด้นี่
ฮอดละบ่
แม่น
อ๋อย่างมาเลยพพพาย
ยานสาวใบบ่เทิดเราก็อันนั้นได้
เขาบ่ย่านบ่าวเทิดเขาย่านสาวใบ
เราก็บ่ได้เป็นตาย้านเด้
เล่นอยู่ในตามไม้ตามตอก กระบาบกระบอกเขา
บ้ากูไปมึงให้หรอกมึงโดนตกหรอก
ไม่ยังไงอ่ะ
อ่าตัว
มาเลย มาฮอดล่ำมือกันนะที่จะฮักที่แพงกันที่กอดคอหอมแก้มมาเฮ็ดอันนี้อันนี้ฮะ
เป็นได้คือบ่เข้าไปนั่งนำบ่เทิด
บอกเธอมันยังเป็นลูกเขาให้มันอยู่ทันแหละ
เจ้าสิไปไส
ไปเอากีตาร์นี่ก็พ่อให้เดือนให้คอยนะ
เจ้าสิไปไสซะ
เรื่องย่างผู้เบาไปได้อึด
<laughs>
เรามาเอาไม้เฮ็ดเรามาเอาไม้เอานั่นลงไปเฮ็ดตู้บ่ได้สบาย
เอ้ เอาไม้ไปเฮ็ดตูบเฮ็ดอันนั้น
เรามาเอาไม้ลงไปเฮ็ดตู้เฮ็ดผ้าโมเมนต์ว่าเรามาอยู่นี่
อย่าเล่า เขาไม่เอาแหละคอยไปอยู่ด้วยหันแหละก็อยู่กับกีตาร์นี่ก็พอแล้วเออน่าเลยผู้เบาอยู่เทิงนะอึดไง
เอ อ
ไปหาเลาะเซิงนะครับมักเลาะเซิงคือมันนะ
โอ้ยอย่าไปซาเราเด้อพี่น้องอย่าไปพังเราเด้อ
ว่าไปเลยเนี่ยจะไปซ่าเพิ่นได้เพิ่นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยสาวใบเดี๋ยวว่าไปดูที่ตัวเด่นบัดนี้ฮะ
เราเอาไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะ
เนาะ อู้ใจน้ำข่อยได้เจ้า อู้ใจน้ำเจ้าได้ข่อย บ่าวเทิดเรามากอะเราสิให้เพิ่นเอาไม้ลงไปส่งให้ เอาเสาเอาหยางลงไปส่งให้เนาะพ่อแพทย์
แม่นแม่นแม่น
นุ่มลาทงมาไทยเอาเด้อ
พูดได้พี่น้องเอ้ย
แล้วจีดาวเพชรก็มาไทยเอาในเด้อ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย พูด ทีมงานน้องๆเพิ่นก็ได้ อ้าย สิได้คนไปอยู่บ่มื้อนี้น่ะ บ่เทิด คนอยู่เนาะ
ผล
แล้วอยู่เนาะ หลายคนเนาะ
หลายคนเด้
หลายคนแบกพูนอันก็ยังเบิด
เออ
เนาะพ่อใหญ่
<laughs> เพราะว่าเพิ่นเอารถมาแล้วเนาะได้อยู่ดอก
ใกล้ๆนี่คำว่าไก่ยังไข่เนาะ
ต้มอันนั้นสุกก่อน
เออ
ต้มหน่อไม้ชุกก่อน
อ่า
ต้มหน่อไม้กินชุ่มก่อน
พ่อลุงก็กินบ่
บ่
เออบ่ได้กินน้ำเพิ่นดอกเนาะ
ยำกินเป็นใบเลยเป็นไง บ่ได้กินบ่กิน บ่คักบ่
มันก็บ่ได้กินหลายคนเลยเขาบอกเนี่ยนะ
มันใด
ฮ่าพี่น้อง
เคยกินบ่
บ่ได้
บ่
<laughs>
ใครกินอะไรย่านมันหยาม
พุ่นแหละพี่น้องเนาะตูบ
โอ้ยบงเนาะ
เป็นเสาเป็นหยัง ก็โอเคอยู่พี่น้องเนาะ
โป้งลงจนหมดทันเนาะ
เป็นไดสาวสบาย ฮ้อนบ่
มาให้เธอไปวุ่นวายเขา
เจ้าบ่ให้ไอ้เทิดมานี่บ่ โอ้ยเจ้าหน่อยไอ้เทิดก็เมื่อ
ไอ้เอื้อน้องเขาก็ไปวุ่นวาย
เจ้าหน่อยแล้วก็เมื่อสบาย บ่เทิดนะ
นี่แหละมูลของคอยมรดกของคอยทั้งบ้านคอยก็มืดเลย
อืม
เขาเอาย้อนแบบนี้แหละย้อนไอ้น้องคอยเฮ็ดคอยแบบนี้แหละ แต่คอยบ่มีหยังเลยบ่มีเลื่อยหยังเลย
แม่นบ่ ตอนนี้นะ โอ้ยเนาะสาวใบ
เฮ็ดกับพ่อลำนางเงินคอยเฮ็ดเสียเงินบักเธอดำสำนัน
บ่มีไผเฮ็ดดอก
มันมีปัญญาเสียให้ดำพันนั้นสำนันนะจนถึงนั้นเฮ็ดแบบนี้
อืม อืม <laughs> เออสาวใบเราเราห่วงกีตาร์พี่น้องเนาะเราห่วงกีตาร์เราย้านบ่เทิดเอา อ่ากีตาร์นี่ก็ก็ถือไว้ก่อนเด้อสบายเด้อ เออเจ้าถือไว้ก่อน อืม
<coughs> ลงว่า
มันหยังอะนะมันหยังตกนะ
พระเฮา
พระบ่ เออถือพระ ถือไว้ถือไว้ให้พระเพิ่นปกปักรักษาคุ้มครองได้หาได้ โอ้ยพี่น้องเลย เพิ่นว่าอยากน้ำก้อนเมื่อกี้นี้พี่น้องอยากน้ำก้อนอยากน้ำเย็นว่าซั่น ซื้อ
ไปซื้อบ่มี
ขอเงินไปซื้อห้าพันว่าจะไปซื้อน้ำก้อนว่ะ
บ่มีบ่
บัดมาได้อันอันนี้พี่น้องเนาะ
ได้ยาสูบบ่บ่เข็ด
ฮะ
ได้ยาสูบเนาะ
บัดมาได้ยาสูบ
มันบ่มีบ่น้องใบ
เขามาขายให้มีเขามาขายเขากวน
ยังเป็นยาสูบคือขายซะ
จะสู้
อ่า
เขาอยากขาย
ยาสูบไปจะขายน้ำก้อนบัดบ่จะขายให้
<laughs> เอ้ยสาวใบเราเว้าเข้าข้างตัวเองแล้วอย่าแล้วอย่าแล้ว
บัดผู้อยากบ่อยากน้ำเย็นเนาะพ่อเพชร
อ้าวอย่าแล้วดอก บอกกับไผเอ้ย สาวใบ อยากให้เฮือนนี่แล้วไวๆบ่ อยากอยู่กับบ่เทิดเนาะ โอ้เจ้าต้องตั้งมกตั้งใจเด้อ ตั้งมกตั้งใจได้บ่สบายเอ้ยเจ้าอย่าไปไสได้บัดนี้เด้อ พากันนั่งอยู่ในตูบนั่นแหละ อยู่ตูบอยู่หยัง แต่ข่อยก็สิเข้ามาคุมื้อแหละเด้อ สิเข้ามาหาแต่เจ้านะ
กลป่าหมากหญ้ารับมือนั่นแหละถ้าให้แปลน
เจ้าก็ทางอยู่บ่สบายป่ารับเมินนะ ฮะ นี่พี่น้องเนาะเดี๋ยวจะไปเบิ่งเสาเบิ่งอันนี้บ่เทิดโอ้เพิ่นพากันไปเลย
หลายคนอะไรเนาะพ่อเนาะม่วนแล้วเดี๋ยวนี้
หลายคนหลายคน
ม่วนแล้วเดี๋ยวนี้ป่ะ
ม่วนแล้ว
เนาะพ่อเพชร
นี่
งานเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังบอกเลยเด้อ
สร้างบ่
เพิ่นเพิ่นก็เป็นช่างช่างเฮ็ดเรือนเฮ็ดอันนั้นแหละโอ้เอาเสาเสาเก่าเสาไม้แก่นนี่ตัวใดมันใช้งานได้เราก็เอาไปใช้เนาะพี่น้องเอ้ยเอาจังอันนี้ไปอีกให้อยู่ไปก่อนน่ะนะอยู่สู่ข้าวไปก่อนพี่น้องเนาะนี่แหละเป็นเสาเก่ากระตูบเก่าโอ้นี่เด้ทางบ่เทิดตะกี้นี่บ่เทิดเฮ็ดเองเลยบ่นี่บ่เทิดแม่นเบิดนี่บ่ป๊อ
เสากับบักใหญ่เนาะ
เป็นไดบ่ของพายเสานะคักบ่เจ้าวะ
เสาไม้จิกเสาไม้แดงพี่น้อง
พุ่นน่ะเสาไม้แดงยังคักอยู่ได้ค่อยวะ
แม่น
คือสิงงน่ะคอยงัดเด้อว่าเบิ่งตะปูถอนออกน้ำเอาไปบ่ให้มันมาโยงมาหยาเด้มันได้
อีกเด้อ อีกก่อน อีกก่อนนะจ๊ะนะ
ตองโลดตะปูถอนออกน้ำ
เออนี่แหละเอาเสาเฮาสิเอาเสาเก่าของบ่เทิด
เอาตัวนี้งัดไม่
เออบ่เทิดมากองกองไว้แถวแถวนี้ก็ได้ใครวะเพราะว่าบางเทื่อเฮาสิไปเฮ็ดกระเทิบอย่างบ่อนเจ้าจูไผจูหยังเด้
โอ้เสาไม่แก่จ้ะ
คักน้อยเนาะ
แล้วเสาไม่แก่
คัก
ปีละเสร็จ
ได้บ่ได้
โอ้พุ่น
มีคนตีไว้ต่อ
นี่ฮะงัดนี่ตัวนี้งัดเลยนี่งัดนะรถสอดที่เธองัดเลยนะ
เออ
บอสอดทำไมเอองัดแล้ว
นี่
ยังไปยังเทียมันเจ้างัด
บ่เทิดเฮ็ดเองก็เป็นเนาะบ่เทิดตะกี้เนาะไผออกไอเดียให้บ่เทิดเอ้า
ฮะ
ไผออกไอเดียให้เฮ็ดนี่นะ
เอาเองแล้ว
ออกเองว้าเก่งอีหลีบ่เทิดเจ้าเนาะเฮ็ด
โยจะเข้าจะตินมีเนาะ
เออตอนนั้นเจ้ามีจักรใช่ติงเนาะ
โอ้
เจ้าปาดเฮ็ดเองเลยติดเนาะ
หัวเสาปาดแล้ว
เออหัวเสาน่ะปาดแล้ว
ปาดหมดแล้ว
<laughs> เอออันนี้ก็ความสูงก็สิเอาประมาณนี้แหละนี่ห่างจากเส้นนี่
เออคำเดียวเก้าสามสิบนี่
โอ้พอดีพอดี
เข้าเข้าย่างโดยเทิงลงก่อนจะมาเป็นลุม
แม่นเราต้องเอาเทิงลงก่อนเลย
มันเป็นบนน้อยมันบนน้อยงัดอยู่เทิงลงง่ายนาย
นี่พี่น้อง มันยังโอเคอยู่เด้นี่ไม้นี่ก็ได้
อยู่ส่วนมันลงก็ง่าย
นี่เห็นไม้ตัวใดนั่นเราก็เอาไปนี่เอาพี่น้องเนาะไปไว้วัดบอนเฮ็ดอัน เฮ็ดเรือนครัวพี่น้องเนาะเฮ็ดอันบรรจุภัยแล้วหั้นนะพี่น้องเอ้ยอันนี้เสาก็เป็นเสาไม้แดงยังคักอยู่พี่น้องไม้จิกไม้แดงไม้แก่น
มัน
มันมันมันเพราะว่าเบิ่งเสาก็ยังทรงสิมันอยู่นะ พ่อน้องแฟดก็เลยคิดว่าเอาในนี้ไป ใส่ซอยอีกก็ยังได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
รถเดียวก็ได้ดอกบ่ได้หลาย
โอ้นี่ทางน้องเพิ่นไปเอารถแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอารถมาใส่เลย คราวเดียวแป๊บเดียวอันนี้ เพิ่นเฮ็ดแป๊บเดียว
รถ รถเดียวได้พ่อแพทย์
รถเดียวแล้ว
แม่น
แกไปไว้ แป๊บเดียวพากันคนขึ้น โอ้ นี่
จบลงนะ
ถ้าไม่แนบ
นับเอาไปจุดนอกคุณ นับเอาไปจุดนอกคุณนะเปล่า ทำไมไม่เช้าลุ่มนี่ได้ได้
แม่นแม่นเอาออกมาพี่ก็ได้พอลุง โอ้นี่พี่น้องเอ้ย
มามั่งเอาจุดเก่าว่า
ซอยกัน
ง่าย
โอ้ระวังเด้อทางนั้นเด้อ เออระวัง เด็ก
เอาให้ทางน้องๆเพิ่นให้เพิ่นขึ้นมาให้
แม่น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 
คิดน้ำใจทางน้ำมูกน้ำมัน
โอ้
ให้ทางน้องๆเพิ่นเนาะพ่อแพทย์เนาะ
แม่นแม่นแม่น ไม้แนบนี่เขาเอาไม้ชั้นนี้ก็ได้บัดแนบพากระจาดเนาะ
แม่นทำนี่ก็ได้
เอาตัดเอาไม้อันนี้ก็ได้แนบพากระจาดเวลาเขาสิตอกพากระจาดว่าซั่นจ้ะ ตัวใดมันใช้ดีเขาก็ยังนั่นอยู่เด้ไม้มันยังแกนอยู่ เอาสมมุติว่าเสาไม้แดงนี่เจ้าคิดว่าจักปีนี่เอาสมมุติว่ามันสิดอกนี่
ตายก่อน
<laughs> มันยังโดนนะเอา
เว้าสิเลย ตายก่อนเว้าสิเลยข่อยนะ
แม่นอยู่มันอันนี้แต่ว่ามันกาบมันครัวแล้วมันแต่ว่ายังเป็นเสาแกนไม่ดีนะ
มันแกนมันไม่ทนน้ำทนฝนไหน
แม่นยังคักอยู่
ข่อยเว้า ข่อยเว้าเลยตายปะ เว้าที่รถพ่อเพชร เขาไม่แดงครับ
ปวกขึ้นก็ได้แล้ว
ปวกขึ้นบ่ได้บ่พ่อลุง
โอ้ยกินแล้วก็กินบ่ได้ดอกมัน
บ่บ่ปวกปวกบ่กินไม้แดงปวกบ่กิน
กินยาก
อ่าปวกบ่กิน
ตายป้าเลยเนาะพ่อใหญ่เขาว่าเนาะ
โอ้ย
เพราะว่ายังใช้ซอยเป็นประโยชน์ได้อะนะพี่น้องดีกว่าเราสิพาไว้ในนี้เราก็เอาไปเฮ็ด เสานี่ตะกี้ก็ เสาของแม่ป้าของนี่แหละของแม่ป้าของสาวสบายนั่นแหละพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นก็ซื้อมาแหละเราก็ซื้อเท่าทุนน้ำเพิ่นนั่นแหละตังให้ลูกให้หลานว่าซั่นพี่น้องให้เพิ่นก็ได้ อ่าให้ลูกให้หลาน เฮ็ดตู้เป็ดทางบนอยู่บนเสา เนาะเราก็บ่ได้อันนั้นดอกอึบ อึบค่อยๆเด้อ ค่อยได้ เหิน ว้าคนเอาไม้ในมือโอ้ <laughs> ค่อยๆได้อ้ายเอ้ย อ้ายยังไอ้ในบ่ชื่อเพิ่น ไอ้ในโอ้ อ้าตะ
ในได้สุดเลย เรื่องก็บอกพ่อใน
โอ้ยโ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 ย
ไอ้ในบางเทื่อก็บ่พอใน
อืม
เว้าว่าง่ายฟังยาก
<laughs> เว้าง่ายๆฟังยาก
แม่น
<laughs>
คือสิได้แต่เครื่องใน
ฟังไปฟังมาบ่
แม่น
อืม
แต่มาบ่ได้ใน เฮือนเจ้าได้สบายเฮ้ย
บ่
เจ้าเลยไปอยู่พุ่น
เออ
บ่มี
นี่
เฮือนไผนี่คือบ่
บู
เฮือนตัวเอง
เออนี่บ่เทิด
บ่จัก นี่ว่าบ่จัก
ระวังไม่ถือเด้อสบายเด้อ
คักคักคักพี่น้องเนาะไม้ยังใช้ได้อยู่ไป
บ่มัน ไปอยู่ในกอน้ำมันมันเป็นหนูนอน
ตอกเฮ็ดให้มันแน่นนำอีกก็โอเค
หนูน้อย
ก่อนไหน
หนูน้อยกับหนูน้อยซุปดัก
แม่มึงไงล่ะก่อนไหน
บ่
<laughs> เออบ่เทิดเฮ็ดเองเราก็ยังเฮ็ดเป็นตะกี้เนาะยังก็สร้างเฮ็ดเราก็ได้ เออ แต่ว่าไม้อันนี้เรา เราเก็บมาใช้เนาะพี่น้องเอ้ยไม้มัน ก็บ่คักแน่แล้วตัวสูงตัวต่ำ ถ้าได้แป้นดีๆเราก็สิโอเคหั้นแหละ เราก็เก็บมา
ได้ได้ขางสองตัวไม่ไม่สิแปดแล้วบัด
แม่นบัดนี้สิเอาไม้สี่แปดมาใส่
บนลง อ่ะช่วงจักนี่บอกให้ตัดไม้นะเดี๋ยวเขาให้ตัดไม้ไม่ทอดนะนะเสาอ่ะเจ็ดแปดแปด
เออ
เพราะว่าอะไรไม่ใช่กับมีเวลาตัดในตอนนั้น
เออ
เวลาน้ำลูกน้อย
โอ้มีเวียก
คอยแอวตลอด
<laughs> เออ <laughs> เด้เด้เด้
เออขายออก
มันว่าแป้งอย่างไร
โหลดมาแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ขายออกก็ถือออกไปเท่าละโต๊ะเท่าละโต๊ะใส่รถไถอยู่นอกก็ได้
อืม โอ้
เด้อออกเด้อ
โดยโดยโดยพ่อลุง โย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 ปึ๊บรถปึ้งระวังเด้อพ่อลุงเด้อ ฮันเด้
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ได้แล้ว
<laughs>
นี่คือตัวลุม
เอ
คนผู้เกี่ยว
อ
ตีคนผู้เกี่ยว
คนผู้เกี่ยว
นี่
ที่ว่าอะไรนะคือยาหาหู แบบแบบได้ยาหาหูนะนี่บ่อยู่นี่
ไปหยาใส่หอนในวัวคน
ยาหาหูน
ฮะ
ยาหาหูนว่ะ
หญ้าหาฮูน
ตั้งบอกตั้งคำ เอาสบายบ่
แม่นบ่
ตั้งคำกับบ่ปาน
<laughs>
ตามดอกกับเบา
เออ
ในบ่เต็มใน เอาโลดบาน
เดี๋ยวพอไหนเห็นไหม
บางเทื่อกับบ่พอในได้แต่เครื่องใน
เขาพยันบาปนะ
โอ้ไม่บิ๊ก
บาปใช้บาปบ่ได้กินรากสูบยาเป็นตัวมาคือ
อันได้นะ
คือคือแบบ
บาป
เขาเฮ็ดอันนั้นก็ได้เด้นี่
แบบ เขาพยันบาปเนาะ
เฮ็ดอันลักเสาตูบ
แย่
เออ
อันกระเทิบน่ะเนาะ
แม่นนะเห็ดก็มาดิ
แย่กะชิบ้า
แม่นเฮ็ดเกาะมาบนบนเราจุไผอะนะ
แม่นเลยได้เลย
ได้คือกันเพราะว่าใหญ่อยู่
มันใหญ่อยู่
แม่น
เออไอ้นะมันเข้าไปนอนเก้าอี้มันมีเนาะเออเมือง
เอาแล้ว ทีมงานน้องๆเพิ่นเอารถไถมาแล้วพี่น้อง
เขาได้เสามันเขาก็ยากหรอกเสามัน
โอ้ย โอ้
อย่าได้กันแบบนี้แล้วมันยากได้นี่
จวดจ้าดอหลีนี่
ตรวจการเนาะ
แม่นไวอหลี
มันยากเลยได้นี่กันแบบนี้แหละ อ่าสุยาแม่ กูยันว่าอยู่ดอก กูปิ้นมาเดียวแล้วมันจะเป็นยังมาจาก
<laughs>
ปิ้นมาเดียวแล้วเป็นยังมาจาก
เออ
เออ ยันว่าเป็นสารวินอยู่ดอก ตีคอกูทักคอกูเป็นเป็นเลยนะสุตีนะกูเจ๊ดัก ง่วย แต่ลุงกูไปเห็นหน้าตาเลยเดี๋ยวนี้นะ
โอ้มาแล้วมาแล้ว วัยรุ่นขับรถไถ ซิ่งอะไรนี่
ยากมากยากจะมันก็ทอดออกเองมันดอก มันให้ทอดนะ บ่ได้แล้วเรือนใหม่ก็อยู่นี่
อืม
ไปไปลงไป
บ่
แต่แม่ถือลงพวงถือแม่ถือโคให้เขาได้นี่
กูบิดอีกเอ้า
หัวไปส่งเขาได้
เฮาเฮ็ดกระตูบเนาะพี่น้องอันนี้เฮาก็เฮ็ดกระตูบชั่วคราวเฮ็ดอยู่ไปก่อนหั้นนะแต่ก็ดนนะนะพี่น้องก็ว่าทนยังยังดนเติมหั้นนะเพื่อมันสิเพหั้นนะกระตูบก็ได้
บ่ บ่แม่น
นี่แหละน้องๆเพิ่นก็ได้วัยรุ่นช้ำขับรถก็ได้ อ่าต่อ เอาเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยบาดนี้พุ่น เออต่อ มันสิบ่เลิงซะบ่นี่ไม่ยาว เออเฮือนรถ เฮาออกเฮาออกบ่ได้ทางหน้าเนาะ
แล้วเอากาดตัวยาว
โอ้ตัวยาวกัดเทิงเอาตัวสั้นใส่ก่อนซะ
กูอย่าไปนะตามสายไฟเด้อไม้บวกกูถอดเนียนวายอยู่แล้วแต่กูไปบ่มีไฟในเรือนกูน่ะ
<laughs> นี่
ให้กูทรมานนะ พอเลิกก็มันอยากเข้าไปอยู่นะฮะมึงมาเข้าไปอยู่นะนะ
อืม
หันน่ะไป มันมักอยู่หันน่ะ
นี่พี่น้องเอ้ย
มึงว่ากูเยี่ยมนะมึงว่ามึงจะเข้าไป
เนาะ
เป็นได้บ่คำไผ
อยู่นะหันแหละมึงว่า
ไวบ่จวดจ้าดเนาะ
ไวอยู่ไวอยู่ตัวจ้าอยู่
ไอ้มันนี่ก็เป็นหางมันนี่รู้แล้ว
ฮะ ให้เป็นห้างมันนี่รถ
เอาเป็นเอาตั้งเสาขึ้นแล้วก็มันก็ต่อกันต่อนี่แล้วก็เป็นหูเป็นหางขึ้นรถเลย้
โอ ฝากก้อนมือใหม่ก้อนพ่อลุงเอ้ย
ลุงบุญก่อนพอลุง
<laughs> โอ้ยพ่อลุงยังใจฮ้อนนะนี่
ฮ้อนก่อนมาเนี่ย
บ่ดอก
วัยรุ่นก็ยังเป็นร่องมาเนี่ยฮะ
แม่น
เป็นร่องเลย
แล้วบุญแล้วงานก่อน
เอออย่าอย่าลงงานเนาะ
ใส่บาตรหยาดพกแล้วสะก่อนมือ
โตนี่เอาไป
หลังบุญสะก่อนเนาะพ่อแพทย์เนาะ
แม่น
ซ่อนไว้เตรียมไว้เนาะไปเตรียมไว้แม่นน่ะ
แม่น
โอ
เพราะว่ามืออื่นนี่ก็เป็นมือห่อข้าวต้มข้าวตาก
้ผู้สองคนกับผู้พี่น้องเอ้ยฮึบระวังเด้อทางนั้นเด้อ อึบ อึบเสาไม่แก่ครับ
เออระวังระวังเอออ่า
ระวังในในโบเต็มในเด้เจ้ายาเด้
เออเครื่องในบ่ได้เลยเครื่องใน เออ
ถึงในแหละบ่ได้เด้
อ้ายจะอยากซอยยังมาเถิดนะ
อืม
ให้มันตายโลด
เสาเสาเสาใหญ่ใช่ไหมฮึบตุยโอ้
โอ้
อ่ามาเบิ่งมาเบิ่งคอกันไผ
โอ้ หามเต็มแห้งพอได้นี่ฮะ
ไม่แดงบ่ตัวนี้ไงบ่แม่นเนาะไม่จิกตัวนี้ นี่
เรื่องไม่แดง
ตัวนี้ไม้แดงนี่
แกนเส้น
ตัวนี้ ไม้จิก
เส้นล้านหมดละไม่ไม่นี่
ลองเหยียบด้วยกับปูเด้อ
<laughs> โดยฮะ
ลายเส้นข่อยว่ะไม่แดงฮะ
โอ้ย
นี่แต่ตะปูสิบซ้ำ
แมนแมนแมน
กระดึกกึบ
โอ้ยังดูว่าเสามันยังมันยังดีอยู่นะยังแก่นยังอันนั้นอยู่
แกนอยู่
ยังแก่น แต่ว่าใช้ได้ยังโอเคไปวะ
แม่นเสาใหญ่
ยังใช้ได้อยู่
โอเคโอเค
เสาใหญ่แต่ก็ไม่หลอดไม่แกน
ยังโดน
แต่ไม่ไปดิครับ มันถึงสังกะสี บกเนี่ยมันก็ใช้ได้หลายปีอยู่หรอกนะ
โอ้ยโดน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 เอาไปนึกถึงเอามีตัวไส้ตัวนั้นอีกเขาก็อันนั้นไปเขาสิซื้อมาเพิ่มน้ำหั่นนะ
นี่คันนี้ก็
หลายเติบเนาะลุงเนาะเห็ดอันนี้ไปน้ำ
เติมแล้ว ต้องประมาณ
แม่นบ่บ่เถอะ
อันเส้นไม้น้อยๆนี่เขาก็ตีเนี่ยผ่ากระจาดนี่ยังมันก็โอเค
เรายังจักเลยเราว่า เราว่าเราพาไปตามไปวิกนี่
โอ้
ถามว่าเธอว่าแมนอยู่
<laughs> นี่แม่นแล้วเรารู้จักแล้วสาวสบาย
เนาะ
แม่น
กูอยากให้คอยนำบ่จัก นี่มือนี่ซี่นี่นิ้วนางนิ้วกลางนี่คอยที
นี่
แทงลงลงพื้นดิน
ไอ้อยากเฮ็ดเจ้าสบายเอ้ย ก็ไปเลยเจ้านะ
โอ้
ผู้ใดก็มีแต่อยากช่วยเจ้านี่บ่เห็นที่อ่ะพี่น้องก็
เนาะพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะมีแต่ว่า
ช่วยเจ้าแซว
พอน้องแฝดกับสีคนเอาไม้เก่าพอเทิดนี่แหละไป
อยากให้เจ้ามีบนอยู่บนเช้า บ่มีไผดอกที่อยากทำร้ายเจ้า
อันนี้พี่น้องเนาะไป
แม่เจ้า
ปลูกอยู่พุ่นแหละพี่น้องเนาะไปต่อเติมเอียงตัวใดมันพอใส่ได้เฮาก็ใส่
อ้าวมึงคอยดีๆมือนั่นนะกูจะให้ปึกชึกปึกชึก
ยิงตามเฮาก็ประหยัดประหยัดงบไปอีกกันพี่น้องเนาะพอน้องแฝดคิดว่ามันยังใช้ได้ยังดีหั้นนะ
เป็นคน แต่มึงเป็นคนทำลายคอย
บ่เจ้านี่ตัด
ก็เลยจะเอาไปพี่น้องเนาะ
บ่แม่น
ก็หาทางเพิ่นนั่นแหละพี่น้องน้ำจิตน้ำใจก็ให้เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะบัดแรกก็สิจ้างทางพ่อลุงนี่แหละเพิ่นไปเฮ็ดเนาะเพราะว่าพ่อลุงเพิ่นก็เคยเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานน่ะนะเฮ็ดเป็นเฮาก็ถามเพิ่นตัวใดเพิ่นอันนั้น ก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย
แบกมันนี่ทำมึงแบกได้อะ
แล้วเฮาจังถามเพิ่นอีกแล้วก็สิซื้อไม้เส้นกับแป้นนั่นแหละมาพี่น้องสังกะสีเนาะ
ตายอย่างสองกูห้ามก็ไม่ได้ เออ เจอแบบนี้ได้
สิมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาแบบนี้ลองเบิ่งดู
โอ้ย
ยังมาอยู่นะ
หยังอะนะ
เออ
อ่ะ หักกันเด้
กูอยากให้หักมึง
<laughs> เอาโอเคพี่น้องเนาะจะได้ก็ได้ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์พี่น้องเนาะ
ตายดอก กูยังว่าอยู่ดอก
คลิปนี้ก็ยาวหลายนาทีพอสมควรแหละพี่น้องเนาะมีแต่ว่าบัดตอนไปเอาลงพุ่นแหละพี่น้องเนาะ
เออหามาเฮือนกู
อ่ารอถ้าเบิ่งตอนเอาลงอีกพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้อง
ไหม ไปต้นเมื่ออยู่ไส
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟ
เออน่ะ
ซี เบิดสุขสุขคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง